ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ถูกใจ
อยู่ที่ไหนครับ
อร่อยดี
ไอเด็กไอสัตว์มึงจำชื่อห้างไม่ได้ เดินมาด้วย ตอนนี้ได้ชิ้นไหนละ รีวิวเสื้อ เฟนวิทเบนเน็ต
ตอนนี้ได้ โซฟาและ
พาเดินไปดูหน่อยครับโซฟาเอาดูตู้กันง่ายสุด ตู้แบบนี้
ตู้จะแบบนี้แต่สีดำ
ครับผมราคาเท่าไหร่ครับตู้ถ้า
เนี่ย
อันนี้แบบ
โครง
แค่โครงก่อนนะ
ผ่านแล้ว ยังไม่ทำคำหนึ่ง
นี่บานครับ
ห้องแผนที่
บานกระจก กระจกเป็น
ราคานี้และ แผ่น
แผ่น
แผ่นป้าย ที่จับดี
อืม ลองตีราคา กำลังตีราคาอยู่นะฮะ
กลับไปต้องเก็บห้อง ย้ายคอมขึ้นชั้นสอง
อืม
บอก ช่างมาติดมาทำเน็ตใหม่ ยกเว้นแต่จะติดเอง
ให้เขามาทำเลย เราจะไปดูโซฟานะฮะ นี่ตอนนี้เลย ดีไหม เอ็นได้
ต้องนอนต้องนอนต้องซ้อม
ห้าพัน
รับรองผมไม่ไป
เก้าสิบเอ็ดบาทเอ้ยห้าพันเก้าสิบเอ็ดบาทก็ห้าพันถ้วนเลย รีวิวหน่อยรีวิวการใช้งานด้วย ครับครับ ว้าวโอเค
ตรงแต่ตรงนี้นอนเยอะไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะโครม
เดี๋ยวแม่งอ่อน มันไม่โคมหรอกมันจะอ่อน เยอะเลย
ตาย
กูเขินละ
<laughs> ได้หมอนแถมด้วยไหมเนี่ย <laughs> หมอนเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบบาท
ไปซื้อข้างนอกเลยครับ
ซื้อโลตัส
หมดไปเท่าไหร่ครับคิดว่า
หมดประมาณสองหมื่น
อืม
หนึ่งพัน
พอใจไหมครับ
พอใจครับเพราะเดินมาซื้อ
อืม ได้ใบมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเจอกันสามสิบเอ็ด ว้าย
ฝนตกครับ สามสิบเอ็ดไว้ พายุมาจาก
เจอกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลา พายุอะไรนะ
พายุเวียดนาม
โลมา โลมานอฟ
ต้องถ่ายด้านนี้แสงแสงเข้าทางนี้
เราเดินมา
โอ้ยใกล้
เพื่อที่จะมาซื้อขากลับฝนเสือกตก
<laughs> เจริญจริงๆท่านผู้เจริญ
ห้าแสน
ป่วยแท้ๆ หมดไปเท่าไหร่ครับ
หมดไปเศษเงิน สองหมื่น
ว้าว สองหมื่น แล้ววันที่มาแล้วไปถ่ายทำที่บ้าน ของมาครบ
เราจะรอของครบแล้วเราจะแต่งบ้านทีเดียว
โอเค นี่ อี พี หนึ่งใช่ไหม อันนี้คือ อี พี หนึ่งใช่ไหม
รายการอะไร
ฮะ
รายการใหม่อีกแล้ว
AOMMY Vlog ของ AOMMY ไง
รถออก
อันนี้คือ อี พี อี พี สาม
ถ่ายถ่าย